สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะมา เรามาเก็บบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ช่วง วันศุกร์ หยุดยาวนะคะก็ก่อน เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบ นาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะเก็บบรรยากาศในบขส.ให้กับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ ชมกันนะคะมาเก็บบรรยากาศ การเดินทาง มาในบขส.สุรินทร์ช่วงวันหยุดยาวแล้วก็รถเข้าออกให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในบขส.กันเลยนะคะไปเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นจุดที่พักผู้โดยสารนะคะมารอรอรถนะคะก็ เริ่มแน่นนะคะขนาดยังไม่ถึงวัน วันที่สามสิบเนาะ วันนี้ยังวันที่ยี่สิบเก้าคนก็เดินทางเรื่อยๆนะคะแน่นเลยนะคะเรื่อยๆนะคะ นะคะ ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารนะคะ ก็จะมี ศูนย์การเดินรถก็จะมีขอนแก่นนะคะสุรินทร์ขอนแก่นนะคะมีคนสอบถามมาเยอะว่าขอนแก่นมีกี่เที่ยวนะคะ ก็จะมีรอบ ตีสี่สามสิบหกนาฬิกาเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสิบนาฬิกาสิบสองนาฬิกาและก็สิบสี่นาฬิกานะคะ รอบสุดท้ายสุรินทร์บุรีรัมย์สารคามขอนแก่นออกสิบสี่นาฬิกานะคะก็มี เพื่อนๆสอบถาม เอฟ ซี สอบถามมาเยอะนะคะข้องใจเกี่ยวกับสายการเดินรถสุรินทร์บุรีรัมย์สารคามขอนแก่นนะคะก็เดี๋ยวเราทวนให้แล้วกันนะคะ ก็เริ่มเที่ยวแรกตีสี่สามสิบนะคะแล้วก็เที่ยวที่สองหกนาฬิกา เที่ยวที่สามเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีเที่ยวที่สี่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยวที่ห้าสิบนาฬิกา เที่ยวที่หกสิบสองนาฬิกาเที่ยวที่เจ็ดสิบสี่นาฬิกานะคะไป สุรินทร์บุรีรัมย์สารคามขอนแก่นนะคะขอนแก่นก็มีทั้งหมด เจ็ดเที่ยว ค่ะเจ็ดเที่ยวนะคะเดี๋ยวเรา อัปเดตให้กับทุกคนได้ชมกันนะคะว่าสอบถามมาเยอะแล้วก็ ถ้าอยากให้แน่นอนก็เช็ค ได้ทางออนไลน์ได้เลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี นะคะก็จะจองตั๋วเดินทางกัน ได้ ทุกเส้นทางนะคะ ก็จะมีบขสสุรินทร์ก็จะมีโลตัสพิบูลทัวร์สวัสดีสุรินทร์นะคะแล้วก็ โคราชนะคะ รถ วี ไอ พี สุรินทร์กรุงเทพหมอชิดใหม่นะคะ New X นะคะก็จะมีรถ วี ไอ พี นะคะ สวัสดีสุรินทร์นะ ก็จองสวัสดีสุรินทร์รถนอน วี ไอ พี นะคะก็ วิ่งสองเที่ยว เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จองตั๋วกันได้นะคะ สุรินทร์กรุงเทพรถนอนนะคะ อืม นอกนั้นก็จะเป็นรถตู้นะคะสุรินทร์ช่องจอมนะคะแล้วก็สุรินทร์รัตนบุรีสุรินทร์ท่าตูมรัตนบุรีออกเส้นจอมพระนะคะ ก็จะไปสนมก็ไปลงได้ที่แยกสำโรงนะคะก็อันนี้ก็วิ่ง ทั้งวันนะเพื่อน ออกทุก สิบห้าหรือว่าสามสิบนาทีหรือเปล่านะคะโดยประมาณนะคะ ช่องจอมก็จะมีตั๋วเดินทางเดี๋ยวเราทวนให้เที่ยวการเดินทางนะคะรถช่องจอมนะคะตีห้าสิบห้าเจ็ดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเลยนะคะ สิบสิบยี่สิบสามสิบเป็นสามสิบเที่ยวถึงสิบแปด นาฬิกาห้านาทีเลยนะคะเพื่อนๆรถช่องจอมวิ่งเยอะนะคะถึงสิบแปดนาฬิกาห้านาทีเลยนะคะ ก็ สุรินทร์ ก็ท่านก็มาจองได้แล้วมาเช็คตั๋วการเดินทางได้เลยนะคะ ช่วงนี้เทศกาล เจ็ดวันอันตรายนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่สถานีนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ ผู้โดยสารนะคะในการเดินทางนะคะ ทุกเส้นทางเลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่มา ให้ความสะดวกนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้สีขอสุรินทร์รัตนศรีขอรภูมินะคะก็จะฝั่งนี้แล้วก็สองแถว มาฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกนะคะ ในเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะรถก็คงจะมาแน่นนะคะพี่เดี๋ยวเรารอเก็บขบวนรถเข้าออกกันนะคะ นี่ก็จะเป็นสองแถว นี่ก็จะเป็นรถชินเกียรติโคราชนะคะภูเก็ตโคราชอุบลนะคะกำลังเข้ามา สถานี บขส.สุรินทร์นะคะ วันนี้ไม่รู้เจ้าหน้าที่มาทำอะไรนะคะเห็นมากับมารถมอเตอร์ไซค์นะคะ ยึด รถหรือเปล่านะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะเจ้าหน้าที่มาเยอะมากเลยนะคะจี สามคันสองสามคันนะคะ คันหน้าหนึ่งสองสามแล้วก็รถตู้ด้วยนะคะ คงมีปัญหานะคะมอไซค์ ทั้งสามคันนะจริง อืม ก็ สงสัย อืมในรถนะคะ เอารถขึ้นไปแล้วนะคะ อืม นี่คือเหตุการณ์นะคะ โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ อืม อันนี้ก็ ชินเกียรติอุบลโคราชภูเก็ตนะคะก็เข้ามาเมื่อสักครู่นะคะก็มาจอดฝั่งนี้ปกติถ้าตอนเย็นเขาจะจอดฝั่งทิศตะวันตกนะคะ แต่อันนี้เขามาจอดอยู่ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ เข้ามาเมื่อสักครู่นะคะ ยังไม่ได้ออกไปนะ เดี๋ยวเรารอหลายๆขบวนนะคะหลายๆคันนะคะเข้ามานะคะ มันก็จะเป็นสองแถวเล็กนะคะวิ่งรับผู้โดยสารนะคะ เข้าบขส.สุรินทร์ปราสาทนะคะก็ยังมีเข้านะคะสองแถวเล็ก อันนี้ก็สุรินทร์ศรีขอรภูมินะคะสองแถวนะคะออกเส้นบิ๊กซีนะคะ ฮักบหูกัน อันนี้ก็จะเป็นรถตู้สุรินทร์บัวเชษนะมา
ไม่ใช่เรื่องเงินมันยากที่ต้อง
อุ๊ย นี่จะเป็นรถ บัสเล็กสุรินทร์ลำดวนสังขะบัวเชษนะคะ อันนี้ อันนี้รถ สองเจ็ดสี่ ราชสีมาสุรินทร์นะคะอันนี้ขับไปโคราชนะคะช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนะคะ ศรีมงคลนะคะ อุบลราชสีมาพัทยานะคะ แล้วก็จะเป็นรถขอนแก่นสุรินทร์นะคะเข้ามารอบ ใกล้เที่ยงนะคะ เอฟ ซี อันนี้ก็เป็นรถนครราชสีมาสุรินทร์นะคะก็ เข้ารอบก่อนเที่ยงนะคะสี่ ค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี เราก็พาเก็บบรรยากาศรถเข้าออกในบขส.สุรินทร์ช่วง สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกานะคะก็ ให้ชมบรรยากาศรถเข้าออกแล้วก็จุดพักผู้โดยสารในบขส.สุรินทร์นะคะช่วงนี้ก็ การเดินทางก็เยอะนะคะรถก็ดูเหมือนว่าจะ มาเข้าช้ากว่ากำหนดนะคะ อันนี้ก็จุดพักผู้โดยสารนะคะ เกือบจะเที่ยงแล้วนะคะเพื่อนซีก็ยังเข้ามาเรื่อยๆนะคะรถแน่นผู้โดยสารก็แน่นนะคะการเดินทางทุกสายนะคะ ก็ นี่นะคะ เราเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วงหยุด ยาวนะคะก่อนหลังก่อนสิ้นปี ก็จะเป็นรถขอนแก่นที่เข้ามานะคะ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesพาเก็บบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะช่วงเวลา สิบนาฬิกา สี่สิบนาทีถึงเวลา สิบสองนาฬิกานะคะเก็บบรรยากาศ รถเข้าออกและก็ผู้โดยสาร ก่อนสิ้นปีในวันนี้ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน และก็แนะนำสายการเดินรถต่างๆนะคะเราก็หวังว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ความรู้และก็ถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราต้องกราบขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี และที่นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ